กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะคะ มื้อนี้แม่ยายดาวสิมารายงานโตนะคะ สิพาพี่น้องมากินข้าวมาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อ ได้ป่นปลามื้อนี้ป่นปลาทู โอ้ยข้าวฮ้อนๆเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ข้าวฮ้อนๆเอาพุ่นน่ะ โอ้ย คักบ่อาวุธลับคนอีสานพี่น้อง พ่อแม่เลี้ยงมาใหญ่มากันข้าวเหนียวนี่แหละเนาะ โอ้ยว่าแล้วก็ลืมกินยา ยาวิตามิน ข้าแต่ไปย่างเซินอยู่ล่ะ ลืมกินยา แคลเซียมเม็ดใหญ่หักครึ่ง จะสั่นติดคอไปทางเขา มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ามาเด้อมาเด้อพวกเจ้าได้หยังกินเห็นบ่มื้อนี้มีอบหมูพร้อม อบหมูพร้อมแล้วจ้ากับอัน อบปลา บ่ทอด อบจั่งซี้ล่ะเอาน้ำมันทามือกัน คักๆอยากกินอัน It's very hot. I eat sticky rice today. You want to eat with me, my friend? Come, come look. Yeah, see, it's very hot. Come eat with me and enjoy. Come. I can hear my husband. He come from shopping. He like to shopping so much. แมงวันมันอยากกินปลาแดก ลืมบอกพี่น้องผักก็มีผักอัน นี่คือเก่าล่ะ หิวแฮงพี่น้อง คุยลาบ ไม่ขิง ผักก็มีอัน ผักชีป้อมบ้านเรา แล้วก็สะระแหน่ สะระแหน่หน่อไม้ขิง บักแตง มาแลดิดเขารอแค่แลอยู่เขาหมอแค่แม่อยู่ฮัลโหล แลดิดเขาหมอแค่แม่อยู่พี่น้องเห็นบ่บักแลดิดบักแตง แล้วก็หน่อไม้แล้วก็ขิงอ่อน แล้วมีกระเทียมพร้อม แซ่บ แมงวัน แมงวันได้อันกินอัน แจ่วข่อยป่นข่อยปลาร้า แล่นมาเวินๆโอ๊ยร้อน รอให้ข้าวเย็นจักหน่อยก่อนบ่ จักสิกินหยังแหน่งงเจ้าของ แซ่บหลายหิวข้าวสั่นโดดๆอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ หมูก็บ่หั่นดอก ตอน หอม พอปานกันกับอัน สมัยพ่อแม่เพิ่นปิ้งให้ข้อย ก็เป็นเด็กน้อยเพิ่นปิ้งป้อนหอม รสชาติเดียวกันนะ บ่ต้องไปเฮ็ดดีพิถีพิถันหรอก ยายดาวอัน โห้ยอัน โรยอันผงอันปรุงรสแล้วก็ยัดเข้าอัน หม้ออบไร้ควันโลดพี่น้อง ซอส แซ่บ หมู ปลาเอียบไว้ เอียบไว้ขนม จนพอแห้งอ่ะ บ่มีผู้กินซอยมีแต่แม่กินผู้เดียว ลูกเขาเป็นวัยรุ่นเขาบ่กินคือเรา เขาก็ไปเฮ็ดแนวกินอันใหม่ ปลาตาเดียวพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้น ปลาจาระเม็ดเนาะ กินข้าวปาน ต่อยมวย ข้าวร้อน ไปเอาช้อนมาตักอั่นข้าวเหนียวก่อน เสียงช่องแชทตูดตูดตูด ครับ ครับ